ตุนมากับพอยบริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุด ไม่ว่าจะเป็น Cabal RoV Free Fire Valorant Genshin Impact และเกมยอดฮิตต่างๆ อีกมากมาย ใช้เพียงแค่เลข UID เท่านั้น สนใจแอด Line ได้เลยที่แอดเติมไวจัด อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ตุนมากับพอยพร้อมให้บริการ 24 ชั่วโมง อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับผม
สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับผม วันนี้นะครับมีข่าวอัปเดตแจ้งขึ้นมากับ Cabal เซิร์ฟนอกนะครับผม ขอเรียกเป็นเซิร์ฟอินเตอร์แล้วกันนะครับ จะได้เข้าใจกันทุกคนนะเซิร์ฟอินเตอร์ครับผมเขาประกาศวันที่จะเปิดจริงแล้วก็คือวันที่ 30 สิงหานะครับที่กำลังจะถึงนี้นะครับ ซึ่งวันที่ทำคลิปเนี่ยมันคือวันที่ 11 สิงหานะครับผม เพราะนั้นเนี่ยเรามีเวลาเตรียมตัวประมาณสักเกือบ3อาทิตย์นะครับสำหรับก่อนที่จะเปิดจริง แล้วก็ UI ในเกมนะครับผม ถ้าคุณอยากจะ test ระบบในเกมไว้นะ แนะนำว่าเข้าเซิร์ฟไทยเลยครับ เหมือนเป๊ะนะครับอ่ะเรายกตัวอย่างหน้าตรงนี้นะครับ อันนี้คือหน้าต่างในเกมที่เขาทดสอบนะครับคุณจะสังเกตได้ว่ายาเนี่ยจะอยู่ข้างบนนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็น UI เก่าเนี่ย ยาเนี่ยจะอยู่ 2 ช่องแรกนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นพวกท่าทางอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ยาอยู่ข้างบนนะครับ คุณเห็นอะไรตรงนี้ไหม ตรงนี้คือ raid boss นะครับผม มี raid boss นะครับ แล้วก็เท่าที่ไปเช็คมาสำหรับคนที่ stream เอาไว้นะครับ คนที่ stream เล่นเกมนี้เอาไว้ซึ่งแอดเองบอกไว้ก่อนว่าเข้าไม่ทันนะครับ ก็เลยต้องมาดู stream เขาแทนเนี่ย มันเหมือนกับเซิร์ฟไทยนะปัจจุบันทุกอย่างเลยทีนี้หมายความว่ายังไงนะครับ หมายความว่าเซิร์ฟที่จะเปิดเนี่ยไม่มีแค่ Dark Mage นอกนั้นมีหมด raid boss มี season pass มีแอดเช็คละนะครับ หมายความว่า skill ที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยมันคือ skill ที่ rebalance แล้วนะทุกคนไม่ใช่ skill ที่ก่อนจะ rebalance นะครับ ยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ในเกมเซิร์ฟไทยกันสักนิดหนึ่งนะครับ มันจะได้อธิบายเข้าใจกันง่าย ๆกว่านะครับอ่ะเรามาอยู่ในเกมนะครับ นี่คือหน้าต่าง skill นะครับ เป็น skill ที่ rebalance มาแล้วหมายถึงอะไรนะครับ หมายถึงว่ามันจะมี skill ใหม่ 2 skill นี้ขึ้นมานะครับ ก็คือถ้าเป็นของ Force Shield เนี่ยจะเป็น Primitive Defense กับ Shield Chaser นะครับผม 2 skill นี้จะถูกเพิ่มเข้ามา แล้วก็แน่นอนว่าจะมี Shield Mastery ด้วยนะครับ มันจะมี Force Shield Mastery ด้วย ทีเนี้ยหมายความว่ายังไง หมายความว่าหลาย ๆ ตัวละครเนี่ยจะเก่งขึ้นแล้วนะครับผมหลาย ๆ ตัวละครเนี่ยจะเก่งขึ้นแล้ว คุณไม่จำเป็นจะต้องคิดว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันยังเล่นยากหรือว่าอะไรนะ เพราะนั้นเนี่ยเราจะมาสตาร์ทกันที่ patch นี้เลย จริง ๆ แล้วมันก็คือ patch ของ DM นั่นแหละนะครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่มีตัวละคร DM เข้ามาในช่วงวันแรกที่เขาเปิดนะ เพราะว่าในช่วงทดสอบเนี่ยเขาไม่ได้เปิด DM เพราะนั้นเนี่ยแอดมองว่าช่วงที่เขาเปิดช่วงแรกเขาอาจจะไม่ได้เปิด DM นะครับ แต่ถึงจะมี DM เข้ามาเนี่ยก็ไม่ได้ส่งผลต่อ ตัวเกมอะไรมากอยู่แล้วนะครับ อาจจะส่งผลในเรื่องการ war แค่นั้นแหละ patch แรกเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับอันนี้ตามความวิเคราะห์ของแอดเลยนะครับ patch แรกเนี่ยถ้าเกิดว่าทุกอย่างพวกนี้ เข้าหมดนะครับไอ raid พวกนี้เนี่ย มันยังไม่สามารถเข้าได้แน่นอนครับทุกคน พวกนี้ยังไม่สามารถเข้าได้ถึงมันจะเปิดให้เข้าก็ตามนะแต่ว่าคุณตีกันไม่ไหวนะครับ วันแรกเนี่ยช่วงเดือนแรกๆเนี่ยอาจจะยังไม่มีของเยอะครับ สิ่ง dungeon ที่สำคัญในช่วงแรกนะ คือแจเขียว นะผมแจเขียวเนี่ยจะเป็นดันที่สามารถเวลได้ แล้วก็ จะเป็นดันที่สามารถหาเงินได้นะครับในช่วงแรก เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครที่ลงพวกนี้ได้ไวขอแค่6 wave พอนะทุกคนไม่จำเป็นจะต้องไป9เลยนะ ขอแค่6 wave พอนะมันจะสามารถ ไปได้ก่อนอาชีพอื่นนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นตัวที่จะลงพวกนี้ได้ไวและเกิดไวกว่าชาวบ้านเขาแน่ๆมันคือฟอสชิลกับเจลนะครับอย่างที่ทุกคนรู้ดีว่ามันใช้ของน้อยที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็อาชีพต่อไปเนี่ยที่มองว่าได้เลยคือฟอสกันนะครับ แต่ว่า ฟอสกันเนี่ยด้วยความที่มันเป็นสายเวทนะครับทุกคนมันจะค่อนข้างจะต้องใช้ของที่บวกสูงนะครับ ในช่วงเกมเปิดใหม่ๆเนี่ยแอดคิดว่า ไม่น่าจะมีกิจกรรมตีบวกครับพอไม่มีกิจกรรมตีบวกเนี่ยการที่จะทำ item บวก 15เนี่ยมองว่ายากนะครับ แค่ชุดมิทิวแอดว่ายังยากเลยนะครับ shop เนี่ยถ้าเกิดว่าเราอิงจากเซิร์ฟไทย ตอนที่เซิร์ฟไทยเปิดใหม่ๆเนี่ยมันจะมีของเช่านะครับมันจะมีของเช่าทุกคน สิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ยสมมุติว่าคุณจะเล่นจริงจังนะแอดมองว่า 1 คือเช่าของเช่าขั้น G9 แต่แอดไม่รู้ว่า เขาจะเปิดขั้น G อะไร ถ้าเกิดว่าเป็นขั้น G7 นะครับ อย่าง Shadow เนี่ยได้ไหม ได้นะครับ ได้นะ ได้นะ แต่ว่าต้องเป็น J กับชิวนะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็น J กับชิวเนี่ยมันเล่นลำบาก นะครับอันนี้พูดตรงๆเลย แล้วก็เป็นฟอสกันได้นะครับ เป็นฟอสกันได้นะครับ แล้วก็สิ่งที่เราต้องมีก็คือพรีเมียมทองอันนี้พรีเมียมเงินเนี่ย จริงๆแล้วแอดมองว่ามันไม่จำเป็นในช่วงแรกนะครับเราเอาแค่พรีเมียมทองพอสำหรับคนที่แบบงบไม่เยอะมากนะครับ เราเอาพรีเมียมทอง เราเอาหยวนนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ พรีเมียมทองหยวนแล้วก็ชุดเช่า ถ้าเกิดว่าเขามี แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีเนี่ย คุณจะใช้เทคนิคใส่ G12 บวก7เป็นไปไม่ได้ฮะมองตรงว่าในช่วงเกมเปิดใหม่ๆเนี่ย การจะหาชุดมีทิวยากอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย dungeon ที่สำคัญอีกนะครับผม เวลาที่จะลงช่วงแรก มันจะมีอีก2 dungeon เพิ่มขึ้นมา ตีว่า 3 แล้วกันนะครับ dungeon ในช่วงแรก3 dungeon นะครับ 1 บนส้มนะครับผม บนส้มเนี่ยแน่นอนว่า กำไรดันส้ม สำคัญมากเพราะมันคือกำไรเดียวที่ได้ max rate นะครับคุณอย่าลืมนะว่ามันคือกำไรเดียวที่ได้ max rate เพราะว่าถ้าเกิดว่าจะหา max rate จากที่อื่น มันจะเป็นจะต้องขึ้นเป็น เซียนาหรือกำไรเจาะเกราะนะครับซึ่งเซียนามันต้อง craft เอาแล้วก็กำไรเจาะเกราะช่วงแรกแพงแน่นอนครับไม่ต้องไปใส่ใจมันมากเลยสำหรับคนที่ไม่ใช่สุลต่านนะซึ่ง อีกดันหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือบอลเขียวครับทีนี้ บอลเขียวครับบอลเขียวอ่ะเริ่มออกของมิทิวนะครับทุกคนเริ่มออกของ G11 เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า drop ของ G11 มาต่อให้เป็นคาร์ม่วงก็แพง จำไว้นะครับต่อให้เป็นคาร์ม่วงก็แพงแล้วก็ในช่วงแรกคุณใส่ของชมพูได้นะครับของชมพูที่มันไม่มีรูแต่มันเป็น M7 อะทุกคน ใส่พวกนั้นได้นะครับใส่พวกนี้ได้ก่อนเลยนะครับแล้วก็อีกดันหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือดันเข็มทิศนะ เข็มทิศครับเป็นดันเดียวที่ออก rune ดูดเลือดซึ่ง rune ดูดเลือดสำคัญมากคุณก็รู้ดินะครับ rune ดูดเลือดสำคัญมากเพราะว่ามันจะทำให้คุณไม่เสีย damage ที่มือนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีนะครับไม่มีนั้นนวัตกรรมเก่าๆครับคุณต้องใช้ไปก่อนครับอย่างเช่น orb ดูดเลือดที่มือครับ แอดว่าใบอันเนี้ย ใบ orb HP Absorb ครับนะครับ ไม่น่าจะแพงทุกคน ไม่น่าจะแพงต่อให้เป็นขั้น High End เนี่ยคุณใช้แบบนี้ก่อนได้นะนวัตกรรมนี้ก่อนได้เลยไม่จำเป็นต้องเอาไปแท็ก นะครับไม่จำเป็นต้องเอาไปแท็กในช่วงแรกหรือว่าถ้าคุณบอกว่า ไม่อยากเสีย damage ที่มือจริงๆนะครับไม่อยากเสีย damage ที่มือจริงๆแน่นอนนะครับเรามีนวัตกรรมอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะใส่แหวนดูดเลือดกันครับทุกคนซึ่งส่วนใหญ่แล้วแอดจะเชียร์ไปทางแหวนดูดเลือดนะครับเพราะว่าแหวนดูดเลือดเนี่ยมันจบนะครับถามว่าดันอื่นมันสำคัญไหมจริงๆแล้วดันอื่นเนี่ยนอกจากดัน85ที่เราลงไปหาแหวน85กันเนี่ยมันก็ไม่ค่อยสำคัญมาก นะครับ มันก็ไม่ค่อยสำคัญมากแล้วสำหรับดันอื่นนะครับส่วนดันที่หาเงินได้ในช่วงแรกเนี่ยแน่นอนเลยว่าคุณจะไม่พ้นพวก55ออกแล้วก็70ฟอร์ลูน่า นะครับเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่า สมุดเนี่ยถ้าคุณเปิดดูสมุดนะครับไอ้สมุดในช่วงแรกเนี่ยมันจะใช้ของขั้น low นะครับของขั้น low เนี่ยมันจะออกที่55ออกนะครับกับ70ฟอร์ดลูน่า นะครับซึ่งไอ้2ดันเนี้ยมันสามารถหาของพวกนี้ได้แล้วมันสามารถติดบวกมาอย่างนี้ได้ทุกคน เราไม่จำเป็นจะต้องบวกไงแล้วเราสามารถแบบอัดสมุดได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณเลือกดีๆหน่อยเนี่ยคุณจะได้เงินคืนนะครับ เห็นไหมนี่คือยา 10M ครับโดยการที่คุณอัดแค่ ผ้าคลุม แล้วมันเป็นผ้าคลุมบูซินทุกคน มันง่าย พูดตรงว่ามันง่ายอันนี้คือเทคนิคในการหาเงินในช่วงแรกอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็พวกนี้ด้วยแล้วก็แน่นอนนะพอ 55 กับ 70 มันทำเงินได้ขนาดนั้นเนี่ย พวกดันก๊อปปี้จะทำเงินได้ครับสำหรับคนที่ลืมดันก๊อปปี้ไปแล้วนะทุกคน ดันก๊อปปี้เนี่ย Copy Fort Luna นะครับ Copy Luna Station อะ ทำเงินได้นะครับ เพราะว่า คิดว่าน่าจะย่อยดอกแดงกัน คิดว่าดอกแดงน่าจะยังมีราคามากครับในช่วงแรก เพราะว่ามันเอาไว้ craft ของหลายอย่างนะครับ ดอกแดงที่ใช้เยอะนะมันเอาไว้ craft ขึ้น มันเอาไว้ craft ขึ้นชิ้นใหญ่แล้วก็ทำพวก craftman อะไรพวกนี้เนาะ craftman แล้วก็เอาไว้ใช้ของหลายอย่างด้วยนะครับสำหรับพวกดอกแดงดอกฟ้า แล้วก็ไหนจะลงสมุดเยอะอีกนะครับ เพราะนั้นเนี่ย บอกเลยว่าคุณสามารถหาเงินได้จากพวกนี้ นะครับ แต่ถ้าใครเป็นสายหาของแบบแอดเนี่ยแนะนำว่าไปบอลส้มบอลเขียว แล้วก็ เข็มทิศ ซึ่งช่วงแรกแอดจะดูราคาของไอเทมก่อนแต่น่าจะแพงครับ อาจจะต้องหาแหวน85เองครับทุกคน อาจจะต้องหาแหวน85เอง ทีเนี้ยมันจะมี quest รายวันอยู่อันหนึ่งนะครับที่แอดไม่แนะนำให้ทุกคนทำแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเซิร์ฟใหม่แอดแนะนำให้ทำคือ quest อันนี้นะครับ คือ quest นี้คุณจำชื่อ quest ไปเลยนะ มันจะให้คุณหาไอ้ลูกแก้วของเมอร์กราฟนะครับ ลูกแก้วของเมอร์กราฟเนี่ยแค่คุณไปลงดัน85แค่คุณไปลงดัน85มันจบนะครับผม แค่คุณไปลงดัน85คุณปิดบอสได้เนี่ยมันได้มานะครับ ไอเนี่ยคุณสามารถทำให้มันครบ 5 วัน ซึ่งมันจะได้25 ลูก และเอามาทำอะไรนะครับ มันจะเอาไว้แลกแหวน85สำหรับคนที่เกลือครับ สำหรับคนที่แบบเอ้ยคุณลงไป 25 รอบไม่ออกว่ะ คุณเกลือมากเลยนะครับ คุณทำ quest อันนี้ไปด้วยนะครับทำ quest อันนี้ไปด้วยแล้วมันจะมีให้ craft อยู่นะครับ เดี๋ยวแอดหาให้ อันนี้ นะครับ เห็นไหม ว่ามาใช้ โคอี้โทเค็นครับ5ดอก นะครับ โคอี้โทเค็น5ดอก และใช้ ลูกแก้วของเมอร์กราฟที่แอดบอก 25 เม็ดนะครับ คุณสามารถได้แหวน 85 ที่เป็น quest ที่เป็นแหวน quest ได้ส่งฟรีๆ ส่วนคนที่ออกก่อน คุณก็ลบ quest ทิ้งแล้วคุณก็เอาไอเนี้ยไปลบทิ้งนะครับ ไปโยนล้านไปอะไรก็ได้มันก็หายไปเองนะครับ นี่คือ สำหรับคนที่เกลือนะครับ แล้วเอ้ยพี่โอ้โหตั้ง 99M มันปลดยังไงวะเนี่ย ใช้โคอี้โทเค็นครับโคอี้โทเค็นเนี่ย คุณทำไม่ง่ายโดยการที่คุณรับ quest จากโคอี้ครับ quest อันนี้นะครับ New Material เนี่ย New Material อันเนี้ยมันจะให้คุณ craft ของอันหนึ่งนะครับ ซึ่งจะอยู่แต้ม 99 และต่ำกว่านี่แหละ เนี่ย แล้วมันใช้หินขาว 3 เม็ดทุกคน มันใช้หินขาว 3 เม็ด คุณไปลงไลแคนอย่างเงี้ย แป๊บเดียวคุณก็ได้แล้วหินขาว 3 เม็ด คุณไปลงบอลส้มอย่างเงี้ย คุณไปลงบอลเขียวอย่างเงี้ย แป๊บเดียวก็ได้แล้ว หินขาว 3 เม็ดนะครับ ใช้แค่หินขาว 3 เม็ดครับผม คุณ craft 5 วัน เพราะว่ามันคือ quest รายวันนะ คุณ craft 5 วันพอดีเลยครับ แล้วคุณสามารถเอามาปลดได้ นะครับ คุณสามารถเอามาปลดได้ ถ้าเกิดว่าคุณเกลือเนี่ย 5 วันเนี่ย คุณได้แน่ๆแหวน คุณได้แน่ๆแหวน85นะครับ อันนี้จำไว้เลย ส่วนไทยแลนด์เนี่ย Tyrant เนี่ย ต้องหาเอง นะครับ ต้องไป drop เอง ซึ่งแน่นอนว่าในช่วงแรกเนี่ย Tyrant เนี่ยมันน่าจะโหดเอาเรื่องนะครับสำหรับ ไม่ค่อยมีของกันช่วงแรกแต่ถามว่ามันยากไหมเอาจริงๆมันไม่ยากทุกคนเอาจริงมันไม่ยากคุณมี shield สักหนึ่งตัวนะครับคุณมี shield สักหนึ่งตัวเขาดึงให้เขามี Shadow Shield ให้เนี่ยมันเอาอยู่นะ มันเอาอยู่นะที่เหลือก็ลุมมันไปหน่อยแล้วกันนะครับคือ Tyrant ไม่ยากทุกคน ประมาณนี้ ก็ที่เหลือถามว่าคิลเลียนรีบไหมเนี่ยคิลเลียนเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นจะต้องรีบครับมันจะต้องไปหาหัวใจบอสด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนว่าแอดว่านะด้วยความที่ UI มันเป็นแบบนี้เลยทุกคนแอดว่าน่าจะบอทได้ครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็แน่นอนแหละด้วยความที่เป็น patch ประมาณนี้แอดคิดว่าก็น่าจะมีของอำนวยความสะดวกเยอะเหมือนกันในช่วงแรกนี่แอดคิดว่ายังไงของเช่าก็ต้องเอาเข้ามาครับ เพราะว่ามันหาของยากนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าเขาไม่เอาของเช่าเข้ามาเนี่ยก็ ของน่าจะแพงมากเลยครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาเอาของเช่าเข้ามาเนี่ยของจะราคาลงเร็วสักนิดหนึ่งนะครับแต่ก็มันเป็นข้อดีของคนที่เล่นใหม่เหมือนกัน นะครับเพราะนั้นเนี่ย เรามาคอยดูกันว่าเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขามีข้อมูลภายในของ patch ว่าเขาจะเปิดตันเลเวลเท่าไหร่ของใส่สูงสุดเท่าไหร่ dungeon อะไรเท่าไหร่เนี่ยเขาจะเปิดถึงแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีในช่วงนั้นนะผมก็ใครจะเตรียมตัวเล่นเซิร์ฟนอกนะครับใครจะเตรียมตัวเล่นเซิร์ฟอินเตอร์เนี่ยก็เตรียมตัวกันแล้วกันนะครับ VPN อย่าลืมนะครับทุกคนแอดคิดว่ายังไงก็ต้องมุดว่ะนะยังไงก็ต้องมุดว่ะนะ เพราะนั้นแอดคิดว่าถ้าเซิร์ฟทดสอบมุดแอดว่าเปิดจริงก็ต้องมุดครับ โอเคแล้วกันนะโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาทุกคนด้วยนะครับเป็นกำลังใจแอดมากเลยครับแล้วก็อย่าลืมแวะ LINE Official ของเกม CabalMobile นะครับมีแจกของทุกเดือนนะแล้วก็ใครอยากจะเติมเกมครับไปเติมเกมได้เลยที่ตุ่นมากับพอยนะผมฝากไปด้วยแล้วกันครับโอเคผมวันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายทุกคน